เอาละครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ที่กำลังเกิดขึ้นในแวดวงอุตสาหกรรมการผลิตของอินเดีย คือต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากเลยนะครับ จากที่เคยถูกมองว่าเป็นแค่ back office ของโลก ตอนนี้เนี่ยอินเดียกำลังจะก้าวขึ้นมาเป็นโรงงานของโลกอย่างเต็มตัวแล้วครับ แล้วเรื่องราวทั้งหมดนี้เนี่ยมันอาจจะเริ่มต้นจากสิ่งของที่ใกล้ตัวเรามากๆเลย ของที่อยู่ในกระเป๋าของเราตอนนี้เลยครับ ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ โห ตัวเลขนี้มันมหาศาลจริง ๆ นะครับ แต่มันคือตัวเลขของอะไรกันแน่ เนี่ยแหละครับ คือมูลค่าการส่งออก iPhone ของ Apple ที่มีป้ายติดว่า Made in India ซึ่งถือเป็นหลักชัยสำคัญมาก ๆ ที่เกิดขึ้นได้ก็เพราะโครงการที่ทรงพลังของรัฐบาลเขานะครับ มันแสดงให้เห็นเลยว่าการเติบโตนี่มันก้าวกระโดดแบบไม่น่าเชื่อจริง ๆ แต่ที่มันน่าทึ่งไปกว่านั้นก็คือ ถ้าเราย้อนกลับไปแค่ไม่กี่ปีที่แล้วเนี่ย เรื่องแบบนี้มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับคำถามก็คือ แล้วมันเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้ได้ยังไงกัน นี่แหละครับคือสิ่งที่เราจะมาหาคำตอบกัน ซึ่งคำตอบทั้งหมดนะครับ มันอยู่ในแผนยุทธศาสตร์ด้านการผลิตของอินเดียนี่เองครับ หัวใจสำคัญของแผนนี้เลยก็คือ Production Link Incentive หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า พี แอล ไอ นะครับ โครงการนี้เนี่ยเขาเปิดตัวมาเมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบ ด้วยงบประมาณรวมๆแล้วกว่า หนึ่งจุดเก้าเจ็ด ล้านล้านรูปี เป้าหมายหลักๆ ก็คือเพื่อกระตุ้นการผลิตในประเทศ แล้วก็ดึงดูดการลงทุนก้อนใหญ่ ๆ เข้ามาครับ แล้วโครงการนี้มันทำงานยังไงน่ะเหรอครับ คือหลักการมันง่ายมากๆเลย ลองนึกภาพตามนะครับ หนึ่งเลยก็คือ บริษัทต่างๆ เข้ามาลงทุนสร้างโรงงานในอินเดีย สอง พวกเขาต้องผลิตให้ได้ตามเป้าที่ตั้งไว้ ซึ่งเป้ามันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และ สาม พอทำได้ปุ๊บ รัฐบาลก็จะให้รางวัลเป็นเงินสดกลับไปเลย พูดง่ายๆ ก็เหมือนเป็นโปรโมชั่นเงินคืน หรือ cashback ให้กับบริษัทนั่นแหละครับสำหรับสินค้าทุกชิ้นที่ผลิตได้ และผลลัพธ์ที่ได้ล่ะ โอ้โห น่าทึ่งมากครับ คาดว่าภายในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบห้า เนี่ย โครงการนี้จะดึงดูดเม็ดเงินลงทุนได้ถึง หนึ่งจุดเจ็ดหก ล้านล้านรูปี สร้างมูลค่าการผลิตรวมๆแล้ว สิบหกจุดห้า ล้านล้านรูปี และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ คือสร้างงานได้มากกว่า หนึ่งจุดสอง ล้านตำแหน่งเลยทีเดียว แล้วพอเป็นแบบนี้ผลที่ตามมาก็คือ คลื่นการลงทุนระลอกใหญ่จากทั่วโลกครับ ที่กำลังถาโถมเข้าไปที่อินเดีย คือมันไม่ใช่แค่บริษัทเดียวแล้ว แต่มันกลายเป็นกระแสที่มาแรงแบบสุดๆ เลยครับ คือบรรดายักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีเนี่ยต่างก็พากันมาเดิมพันกับอินเดียกันหมดเลยครับ นอกจากเรื่อง Apple ที่เราเห็นแล้วนะ ยังมีการลงทุนระดับพันล้านดอลลาร์จาก Foxconn ที่กำลังสร้างโรงงานใหม่อีก สาม แห่ง มี Microsoft กับ Amazon ที่มาขยายโครงสร้างพื้นฐานด้านคลาวด์ แล้วก็มีแม้กระทั่ง เอ็น ที ที Data ที่มาสร้างเคเบิลใต้น้ำที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของเอเชียเลยครับ นี่มันคือการแสดงความเชื่อมั่นในอนาคตของอินเดียแบบสุดๆ เลยนะ แล้วความเชื่อมั่นนี้เนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ในวงการเทคโนโลยีนะครับ แต่มันแผ่ขยายไปทั่วเลยจริง ๆ ตั้งแต่ค่ายรถยนต์ไฟฟ้าอย่าง VinFast ยักษ์ใหญ่อย่างนิสสันกับเรโนอุตสาหกรรมการบินอย่าง Airbus ไปจนถึงของที่เรากินเราใช้อย่าง Nestle คือทุกคนมองเห็นศักยภาพหมดเลยครับ แล้วก็แห่กันเข้ามาลงทุนอย่างต่อเนื่อง แต่ประเด็นที่สำคัญกว่านั้นก็คือ อินเดียเขาไม่ได้อยากจะเป็นแค่โรงงานที่รับจ้างประกอบชิ้นส่วนอีกต่อไปแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยเขากำลังมุ่งไปสู่สิ่งที่มันลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลย คือถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับ บทบาทของอินเดียส่วนใหญ่เลยก็คือการประกอบขั้นสุดท้ายนั่นแหละครับ โดยที่ต้องอาศัยชิ้นส่วนที่นำเข้ามาจากต่างประเทศเป็นหลักเลย มันก็เหมือนกับการต่อจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายให้เสร็จแค่นั้นเอง แต่ภาพอนาคตที่อินเดียกำลังวาดไว้นะครับ มันแตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิงเลย เขากำลังพยายามสร้างสิ่งที่เรียกว่าระบบนิเวศหรือ Ecosystem ที่มันครบวงจร คือทำเองตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลย ตั้งแต่วัตถุดิบไปจนถึงผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป เพื่อที่จะได้พึ่งพาตัวเองให้ได้มากที่สุดนั่นเองครับ และเครื่องมือสำคัญที่จะมาช่วยสร้าง Ecosystem นี้ให้เกิดขึ้นจริง ก็คือโครงการผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์หรือ อี ซี เอ็ม ไอ เอส ครับ ซึ่งตอนนี้รัฐบาลก็อนุมัติไปแล้ว สี่สิบหก โครงการ เพื่อวางรากฐานนี้เลย เป้าหมายชัดเจนมากครับ คือเพื่อลดการพึ่งพาการนำเข้าจากที่อื่น อย่างเช่น จีน เวียดนาม แล้วก็ไต้หวัน แล้วเขากำลังสร้างอะไรกันอยู่บ้าง โห นี่คือการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ของจริงเลยครับ มีตั้งแต่แผงวงจรพิมพ์ หรือ พี ซี บี ตัวเก็บประจุ เซลล์แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ไปจนถึงวัสดุพื้นฐานอย่างอลูมิเนียมเลยนะ พูดง่ายๆคือ เขากำลังสร้างอธิปไตยด้านชิ้นส่วนหลักๆ ให้กับตัวเองอยู่นั่นเองครับ และแล้วเราก็มาถึงเป้าหมายสูงสุดในอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ นั่นก็คือความฝันเรื่องชิปที่เดิมพันสูงลิบของอินเดียครับ สิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ จริง ๆ แล้วอินเดียมีจุดแข็งอยู่แล้วนะครับ นั่นก็คือเรื่องของคน อินเดียเนี่ยมีวิศวกรที่ออกแบบชิปเก่งๆ อยู่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของทั้งโลกเลยนะ แต่ที่ผ่านมากลับไม่มีโรงงานผลิตเป็นของตัวเอง และมุมมองจากสื่อต่างชาติก็ตอกย้ำเรื่องนี้ครับ อย่างที่ Asia Times เขาบอกไว้ว่าอินเดียได้วางตำแหน่งตัวเองอย่างแข็งขันในฐานะผู้เล่นที่สำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ ในระบบนิเวศเซมิคอนดักเตอร์ระดับโลก ซึ่งมันก็เป็นการตอกย้ำศักยภาพของอินเดียเลยนะครับ ในฐานะพันธมิตรเชิงกลยุทธ์ของประเทศอย่างสหรัฐอเมริกา ที่กำลังต้องการจะกระจายความเสี่ยงของห่วงโซ่อุปทาน และเพื่อที่จะทำให้ความฝันนี้กลายเป็นจริงนะครับ รัฐบาลอินเดียก็ทุ่มสุดตัวเลย อัดฉีดงบประมาณมหาศาลถึง แปดจุดหก พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ผ่านภารกิจเซมิคอนดักเตอร์แห่งชาติ เพื่อสร้างโรงงานผลิตและก็ทดสอบชิปให้ได้ครับ แต่แน่นอนครับว่าเส้นทางนี้มันไม่ได้ง่ายเลย ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแน่นอน ทีนี้เราลองมาดูความจริงกันบ้างดีกว่า ว่ามันมีความท้าทายอะไรที่รออินเดียอยู่ข้างหน้าบ้าง ความท้าทายแรกที่เห็นได้ชัดเจนมาก ๆ เลยก็คือเรื่องการลงทุนด้านการวิจัยและพัฒนาครับ หรือ อาร์ แอนด์ ดี คือการใช้จ่ายด้านนี้ของอินเดียเนี่ยอยู่ที่แค่ ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี เท่านั้นเอง ถ้าไปเทียบกับจีนที่ สองจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์เนี่ยถือว่าห่างกันเยอะมาก ซึ่งช่องว่างตรงนี้แหละครับ คือจุดสำคัญที่ต้องรีบปรับปรุงเลย เพื่อที่จะส่งเสริมนวัตกรรมในระยะยาว นอกจากนั้นนะครับยังมีความท้าทายหลักๆ อีก สาม เรื่องเลย อย่างแรกคือช่องว่างด้านทักษะ คืออินเดียมีนักออกแบบที่เก่งมากๆก็จริง แต่ยังขาดผู้เชี่ยวชาญด้านการผลิตโดยตรง สอง. การลงทุนด้าน อาร์ แอนด์ ดี จากภาคเอกชนเองก็ยังน้อยเกินไป และ สาม. เรื่องของโครงสร้างพื้นฐานครับ ทั้งไฟฟ้า น้ำประปา ระบบขนส่งต่างๆ คือมันต้องแข็งแกร่งพอที่จะรองรับโรงงานอุตสาหกรรมขนาดมหึมาพวกนี้ให้ได้ ดังนั้นคำถามสุดท้ายที่น่าคิดมากๆเลยก็คือ จาก Back Office ของโลก สู่การเป็นโรงงานของโลก อินเดียจะสามารถทำการเปลี่ยนแปลงครั้งประวัติศาสตร์นี้ได้สำเร็จจริง ๆ หรือไม่ นี่แหละครับ คือเรื่องราวที่พวกเราต้องจับตาดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยครับ